สวัสดีครับ พี่น้องครับ ฮอด ฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดบ้านฮอดช่องเรียบร้อย ฮอด <coughs> ฮอดเบิดทุกคันแล้วครับ รถ สามสาม รถลำโพงคันหนึ่งนี่ เนื่องด้วยช่างตู่เป็นคนทั้ง อ่า จัตุรัสนะครับ อยู่ทางบ้านเสี่ยนนท์พอดี ตอนนี้หน้าที่แล่นเตลิดไปเลย เพราะว่าบ้านผมอยู่หม้องไอ้ในตลาด พี่ ช่างตู่อาจที่ออกบายพาสไปเลย พอมาถึงบ้านผมแล้ว ก็ต้องได้ไปส่งลูกน้องทางบ้านโนนเหลี่ยมห้วยตะแคงอีกครับ ต้องแล่นออกจากบ้านผมไปอีกประมาณสี่สิบโล ครับผม
เอาของลงหมดเลย เดี๋ยวได้เอาของลงหมดเลย บอสรอนี่ก่อน
เอามาล้าง นี่ไปล้างรถใส่ไปที่เนี่ย
ล่างอยู่พุ่นเหลียวบ้าน
เอาไปล้างพุ่นก็ไปล้าง
มันมีขาแก่เด้อ
อันนี้บ้าน
มีเครื่องขัด
พี่สาวนิ่งนองครับ ร้านขายอาหารตามสั่งครับหม่องฝากท้อง อันนี้ก็หม่องอยู่หม่องเสาของทีมงานครับ โอ้ย ปลูกต้นไม้ไว้บักหลายบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้อง ตีบักงาม ปาด ก่อนไปปลูกไว้พี่น้อง มีสามใบ อ๋อ ตัวนี้ต้น โอ้ เกือบทอแขนละ อืม ครับ รถไฟล่างแล้วก็ไปส่งได้แล้วครับ ที่ได้เอามาตรวจสภาพเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อัดจระวงจระบีครับ เช็คความพร้อมให้เรียบร้อยฤดูกาลหน้าครับ อันนี้พักผ่อนจักหน่อยก็จะได้แล่นเตลิดไปส่งลูกน้องต่อครับเนี่ย
โอ้เขาน้ำมันจับเขาเขาสุดยอดเลยชุดนี้
ครับเลยไปนี่ประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรก็เป็นอูนครชัยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโตโยต้าสยามมอเตอร์คราฟยามาฮ่าจังหวัดชัยภูมิกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
อ่า เลยอูนครชัยก็เป็นไอ้ บขส เก่าบขสชัยภูมิบ่แม่นบขสเก่าบขสหนึ่ง
องค์การบริหารส่วนตำบลบุกคล้าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชัยภูมิห้างบริษัทลาดทรายกระทรวงสาธารณสุขการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิปิดดีลลุ้นแชมป์รับตัดสินของเหล่าสุดยอดนักเจ็ตสกีจากทั่วประเทศลงชิงความเป็นหนึ่งบนพื้นน้ำวันละเก็ตโปรทัวร์สองพันยี่สิบสามสนามชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่
บขสสองก็อยู่บายพาสนะครับเนาะ เอา ของเอาหยังลงกันครับที่ได้เอารถไปส่งเพิ่น
ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่
เนี่ย
ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ณสวนสาธารณะหนองตาดำจังหวัดชัยภูมิใครจะคว้าแชมป์ประเทศไทยประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ร่วมสนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโตโยต้าสยามมอเตอร์คราฟยามาฮ่าจังหวัดชัยภูมิกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ตุลา แต่ หากันตั้ง
เอาเอาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อมาเด้อแม่เอ๊ะเอ๊ะอย่างเดียวเดี๋ยวเถอะโอ้อ่าหกอือคือเลยมาได้อยู่ตัดหญ้าเลยพี่น้อง ป๊าดเอาของลงแล้วยางกลมดิกเลย ทุกทุกหนักไหล เอาแม่เอาไปแม่เอาไปมัดของแม่ ได้ใส่บ่ ไอ้นั่นดิไปติดโซลาร์เซลล์ดิ เอาไปแม่เพื่อได้ใส่ อืม หางต่อใหญ่ใหญ่หยังเนาะหางต่อ โอ้ ถามหาหางต่อใหญ่หยังเนาะซั่น โอ้สงสัย ลุงจัดการแล้วครับ อู้มีแม่อยู่เดะล่ะ โอ้ย งูสองหาง พี่น้องเห็นบ่ อืม อีกหางหนึ่งอยู่หม้องต้น หมากม่วงว่าซั่น ลุงเลาว่า อือ โอ้ยต้นบักม่วงสิบ่หักก่อนบ่น้อ เออ หม้องป่าหม้องเขาอยู่หลายหลายคือบ่ไปอยู่นะคือมา อยู่นำบ้านคนนี่ฮะ โอ้ ได้กินสองปีแล้วครับปลูกไว้ ตั้งแต่ช่วงโควิด อุ้ยอันนี้แฮ่งงาม อืม โอ้ มีความสุขตรงนี้แหละครับ ก่อนนี่ดินถมมันบ่ นอบ่เลยบ่เกิดมา ผู้ใดเอาต้นหยังมาไว้อีกเนาะเนี่ยนะ ใบหยัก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 ก็สิแม่นแท้ๆ อ่าเลยบ่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยว พัก เดือนนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแท้ๆ หกลาย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหา ส่งลูกน้องกันบัดทีเนี่ยหาแนวอยู่แนวกินกันเดี๋ยวไปส่งลูกน้อง ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ